จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าเป็นของคืนวันอาทิตย์ก็จะเป็นแนวทางของดาว วี ไอ พี ดาวเดียว แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจากของดาวโจนส์ที่เราให้ไปวันที่ ยี่สิบหก มีนาเนาะว่าผลออกจะใดจากที่เราให้ไปนอกจากเราก็ให้ฟันสองวิ่งรูดสามกับสองผลที่ออกมาบนออกเก้าศูนย์หกล่างออกเจ็ดหกจ้ะสำหรับดาว วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะเฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะกลับมาตามต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาเนาะจ้ะ ก็เป็นของคืนวันอาทิตย์เนาะ จ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของดาว วี ไอ พี เนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเก้ากับเด่นศูนย์ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดก็ให้ศูนย์กับเก้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ ศูนย์แปดศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่งจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจังได๋เนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนากันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ เป็นแนวทางของดาว วี ไอ พี เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนนะจ้า พบกันใหม่ ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า